ก่อนนะฮะ จะเร็วไม่เร็วก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไปตามที่เรา ทำได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ ส่วนหนึ่งก็คือจักรยาน ต้องปลอดภัยนะครับ มีหมวกกันน็อกใส่ถุงมือ ใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้า ให้ตามครบ ความปลอดภัยเป็นหลัก ส่วนวิ่งก็ไม่มีปัญหา มีรองเท้าคู่หนึ่งก็วิ่งไปนะครับ ก็ ผมเป็นคนเริ่มต้นแบบนี้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไตรกีฬามัน ไม่ได้มีความรู้จักในคนไทยเลยนะครับ ก็มาแข่ง ครั้งสองครั้งที่พัทยาที่ตอนนั้นทหารจัดนะฮะ แล้วต่อมาก็ชอบก็แข่งมาเรื่อยๆ ก็พยายามจะ ไปดูสนามต่างประเทศพอดีไปเจอเพื่อนฝรั่งก็เลยบอกว่า เฮ้ยสนามบ้านคุณน่ะ เจ๋งมากเลย ไปแข่งสิ ก็ตั้งแต่นั้นก็คือไปแข่งภูเก็ตมาตลอด นะครับ
แล้วพี่ไก่อันนี้น้องถามเพิ่มอีกแล้วจากที่เตรียมกันไว้นะคะพี่ไก่มา Laguna Phuket ไตรกีฬาตั้งแต่ 2001
ครับ
อะไรกันคะที่ทำให้พี่ไก่กลับมาทุกปีคะ
คือ ภูเก็ต ลากูน่าเนี่ยคือสนามหนึ่งในหนึ่งปีใช่ไหมฮะ แล้วผมก็เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไปแข่งสนามต่างประเทศอื่นๆ นะครับ ก็มาเปรียบเทียบดู สนามลากูน่าเนี่ยมันมีเสน่ห์ แล้วก็ มีหลายๆอย่างที่เปรียบเทียบได้กับต่างประเทศ เพราะฉะนั้น ประเทศที่จัดพร้อมกับลากูน่านี่ผมไม่ได้ไป จะไปแต่นอกๆนั้นก็คือ ใน 20 กว่าปีก็จบไอรอนแมนมา 20 กว่าครั้งเหมือนกัน แล้วก็จบลากูน่า 20 กว่าครั้งเหมือนกัน
ค่ะ เพราะเราจะได้เจอพี่ไก่ทุกปีนะคะเราก็จะหาง่ายมากนะคะเพราะพี่ไก่จะวิ่งแล้วเราจะเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะขอบพระคุณพี่ไก่นะคะมา